สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดต บรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะคือเป็นแปลง A33 ค่ะเนื้อที่157 ตารางวาค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะหรือจะซื้อผ่อนช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะวันนี้ถึงวันที่30 กันยายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 9,999 บาทนะคะก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะแปลงนี้นะคะราคาอยู่ที่ตารางวาละ 15,520 บาทค่ะหรือไม่อยากผ่อนอยากจะซื้อสดนะคะโฉนดเราก็พร้อมโอนเลยค่ะถือว่าสาธารณูปโภคพร้อมนะคะไฟฟ้าน้ำประปา ท่อระบายน้ำนะคะถนนคอนกรีตก็กว้างมากเลยค่ะอยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดสดใกล้โรงพยาบาลค่ะ แปลงนี้เลยนะคะตุ๊กแนะนำมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ